ไอโย นี่เลยหอยสดๆเลยจ้ะหอย หอยนะเธอหอย
หอยนางรม
หอยนางรมสดๆเลยจ้าเมื่อกี้เพิ่งขึ้นมาจากทะเลแล้วข้างทางน่ะตัวเองเขาน่ะเก็บหอยนางรมขายเขาบอกแกะสดๆเมื่อกี้เขาบอกว่าเขาเพิ่งเก็บมาค่ะเขาเพิ่งเก็บมาเมื่อกี้นี่เองเขาเลยบอกว่าแกะแล้วกินสดๆได้เลยนะครับ กินสดๆได้เหรอ ตากล้องบอกว่าแม่กินสดๆโดยไม่มีเครื่องได้ไหมเอาเลย
กินได้เลย
เอออ่ะอ่ะลองดูเนาะลองดูนิดนึงสภาพสะเพิบนี่แบบ กินได้จริงเหรอเธอ
ยายเขาบอกเขาบอกว่าได้
มันไม่มี เดี๋ยวอีกินสดของเขาอีกินของเขานี่คือเขาให้เราใส่เครื่องหรือเปล่า
จะชิมดูก่อนไงชิมดูสิ
ชิมชอบให้เราชิมภาษานจะกินจังใส่วะ
มันจะได้สด
กินไงอ่ะ เงี้ยก็ไม่ได้นะ แล้วกล้องจับให้หน่อยจะเอา แต่กล้องจอดรถก่อนไหมแต่กล้องก็รีบไงรีบไงอยากให้กินไง
ๆเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้เจ้ารถก็
คือคือเขาบอกว่ารีบกินนะเดี๋ยวไปถึงบ้านมันจะตายว่างั้นเอา
มันจะไม่อร่อย
จะไม่อร่อยวะซ่าน
นี่เราดูสิ
เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย นางแกะให้อันนี้เท่าไหร่นะถ้วยเนี้ย
ร้อยหนึ่ง
ถ้วยนี้เขาแกะให้เลยร้อยหนึ่งค่ะสดๆจากทะเลเขาบอกว่าเขาเพิ่งไปเก็บมาขึ้นมาสดๆเลยเนี่ยจ้ะเนี่ย แปดโมงเช้าเองนะตอนนี้นะเช้าเลยแหละถือว่าเช้าเลยเพราะว่าเรามา คือน้ำลายเอือกเอือกเนี่ยยังอยู่ตลาดในช่วงเนี้ย
อ่ะ
หวานมากเออหวานมากค่ะน้องเราหวานมาก เออมันหวานแต่ว่า มันก็มีความเค็มของทะเลอะเนาะหวาน
มันยังไม่ได้ล้างน้ำจืด
หมายถึงว่ามันก็คือมันมีความเค็มของน้ำทะเลนั่นแหละแต่ว่า
เขาต้องล้างน้ำจืดก่อน
เออสดอะแต่ว่าถ้าเกิดว่าที่เขาพูดว่านะอันนี้ตากล้องคงจะแบบ เข้าใจอารมณ์ของคนขายผิด แต่คนขายเขาบอกว่ากินได้เลยกินสดๆตอนนี้ได้เลยแต่คำว่ากินสดๆตอนนี้คือไม่ใช่ฉันกินเปล่าๆอย่างนี้เข้าใจปะ คือต้องแบบมีเครื่องให้ฉันอะอะไรประมาณนี้ได้ค่ะก็ชิมสดๆให้เพื่อนๆกันไปแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศมาฝากแล้วก็เดี๋ยวขอตัวไปที่บ้านก่อนไปถึงบ้านแล้วเดี๋ยวจัดเป็นเซตแล้วเดี๋ยว กินกันเลยกับทั้งเซตใหญ่เลยรวมทั้งหอยเล็กหอยน้อยหอยใหญ่หอยทุกอย่างเลยจ้า ถ้ายังไงใครอยากติดตามชมแล้วก็ไปรอดูกันเลยค่ะ อย่าลืมติดตามชมนะคะสวัสดีจ้า